เชิญครับ
ครับ สวัสดีครับ ชาวบ้านแหลม อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ก็ ในฐานะคนสุพรรณคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ทำงานอยู่ที่เกษตรศาสตร์บางเขนนะครับ วันนี้พานิสิตประมาณ หกสิบ กว่าคนนะครับ ที่เรียนทางด้านการท่องเที่ยวเนี่ยมาศึกษาดูงาน ก็เรียกได้ว่าแหล่งท่องเที่ยวที่บ้านแหลมเนี่ยครบรสนะครับ มีทุกอย่างให้เราเรียนรู้นะครับของเรือนไทยนะครับ เรื่องของโฮมสเตย์นะครับ กิจกรรมท่องเที่ยวอาหารการกินนะครับ เรียกว่ามาที่เดียวเนี่ยครบวงจรเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวน คนไทยทุกคนนะครับ โดยเฉพาะคนกรุงเทพนะครับที่ต้องการแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะครับ
คน
ด้านหลังผมนี่เป็นเรือนไทยนะครับ แล้วก็มีแม่น้ำท่าจีนนะครับ ซึ่งถ้าไหลผ่านจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเรียกว่าแม่น้ำสุพรรณบุรี นะครับ อยู่ในอำเภอบางปะมาเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ ก็ชวนทุกคนเนี่ยนะครับ มาท่องเที่ยวที่สุพรรณบุรีนะครับ โดยเฉพาะที่ บ้านแหลมแห่งนี้นะครับ เรียนเชิญทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ